หนังสือโยฮันบทที่16สิ่งเหล่านั้นเราบอกท่านทั้งหลายแล้วเพื่อมิให้ท่านสะดุดกระดาก เขาจะไล่ท่านทั้งหลายเสียจากธรรมศาลา แท้จริงวันหนึ่งทุกคนที่ประหารชีวิตของท่านจะคิดว่าเขาทำการนั้นเป็นการ ปฏิบัติพระเจ้าสิ่งเหล่านั้นเขาจะกระทำเพราะว่าเขาไม่ได้รู้จักพระบิดาและไม่ได้รู้จักเรา ฝ่ายเราบอกสิ่งเหล่านั้นให้ท่านฟังเพื่อว่าเมื่อเวลานั้นมา ท่านจะระลึกได้ว่าเราบอกท่านแล้วสิ่งเหล่านั้นเราไม่ได้บอกท่านแต่แรกเพราะว่าเรายังอยู่กับท่าน แต่บัดนี้เราจะไปหาพระองค์ที่ทรงใช้เรามา และในพวกท่านไม่มีใครถามเราว่าพระองค์จะไปไหน แต่เพราะเราได้บอกสิ่งเหล่านั้นแก่พวกท่านใจของท่านก็เต็มด้วยความทุกข์ถึงกระนั้นก็ดีเราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายคือการที่เราจะไปนั้น จะเป็นประโยชน์แก่ท่านเพราะถ้าเราไม่ไป พระองค์ผู้ช่วยนั้นจะมิได้มาหาท่านแต่ถ้าเราไป เราจะใช้พระองค์นั้นมาหาท่าน เมื่อพระองค์นั้นมาแล้วพระองค์จะบันดาลให้โลกรู้สึกถึงความผิดถึงความชอบธรรม และถึงความพิพากษา ความผิดนั้นเพราะเขา ไม่วางใจในเราความชอบธรรมนั้น เพราะเราไปหาพระบิดาของเราและท่านทั้งหลายจะไม่เห็นเราอีก ความพิพากษานั้นเพราะผู้ครองโลกนี้ถูกพิพากษาแล้ว เรายังมีอีกหลายสิ่งที่จะบอกท่านทั้งหลาย แต่เดี๋ยวนี้ท่าน รับเอายังไม่ได้แต่เมื่อพระวิญญาณแห่งความจริงมาแล้วพระองค์จะนำท่านทั้งหลายไปสู่ความจริงทุกอย่างเพราะพระองค์จะไม่ตรัสโดยพระองค์เองแต่พระองค์ได้ยินสิ่งใดจะตรัสสิ่งนั้นและจะแจ้งให้ท่านทั้งหลายรู้สิ่งเหล่านั้นซึ่งจะเกิดขึ้น พระองค์จะให้เรามีเกียรติยศเพราะพระองค์จะเอาเรื่องของเราสำแดงแก่ท่านทั้งหลายสารพัดทั้งสิ้นที่พระบิดามีอยู่เป็นของเราเหตุฉะนั้นเราจึงกล่าวว่าพระวิญญาณจะเอาเรื่องของเราสำแดงแก่ท่านทั้งหลาย อีกหน่อยหนึ่งท่านทั้งหลายจะไม่เห็นเรา และยังอีกหน่อยหนึ่งท่านจะเห็นเราเหตุฉะนั้นเหล่าสาวก ของพระองค์บางคนจึงพูดกันว่า นี่หมายความว่าอะไรที่พระองค์ ตรัสแก่เราว่าอีกหน่อยหนึ่งท่านทั้งหลายจะไม่เห็นเรา และยังอีกหน่อยหนึ่งท่านจะเห็นเราและเพราะเราไปถึงพระบิดา เหตุฉะนั้นเขาจึงว่านี่หมายความว่าอะไรซึ่งพระองค์ตรัสอย่างนั้นเราไม่เข้าใจ พระเยซูทรงทราบว่าเขาจะใคร่ทูลถามพระองค์ พระองค์จึงตรัสแก่เขาว่าท่านทั้งหลายถามกันถึงความที่เราว่านั้นหรือ คืออีกหน่อยหนึ่งท่านจะไม่เห็นเรา และยังอีกหน่อยหนึ่งท่านจะเห็นเรา เราบอกท่านทั้งหลายตามจริงว่าท่านจะร้องไห้พิลาปร่ำไร แต่โลกนี้จะยินดี ท่านจะเป็นทุกโศก แต่ความทุกโศกของท่านจะกลับกลายเป็นความยินดี เมื่อผู้หญิงกำลังคลอดบุตรก็มีความทุกข์ เพราะเวลากำหนดถึงแล้ว แต่เมื่อคลอดบุตรแล้วเขา หาได้คิดถึงความลำบากนั้นไม่ ด้วยมีความยินดีเพราะคนหนึ่งเกิดมาในโลก ฉันใดก็ดีเดี๋ยวนี้ท่านทั้งหลายมีความทุกข์ แต่เราจะเห็นท่านอีก และใจของท่านจะชื่นชม และความยินดีของท่านนั้นไม่มีผู้ใดจะเอาไปจากท่าน ในวันนั้นท่านจะไม่ถามเราถึงข้อใดอีก เราบอกท่านทั้งหลายตามจริงว่า ถ้าท่านทั้งหลายจะขอสิ่งใดจากพระบิดา พระองค์จะทรงประทานสิ่งนั้นให้แก่ท่านในนามของเรา แต่ก่อนท่านไม่เคยได้ขอสิ่งใดในนามของเรา จงขอและจะได้ เพื่อความยินดีของท่านจะได้บริบูรณ์ สิ่งเหล่านี้เราได้สอนท่านเป็นคำอรรถ วันหนึ่งเราจะไม่สอนท่านเป็นคำอรรถอีก แต่จะ กล่าวให้ท่านรู้ถึงพระบิดาโดยแจ่มแจ้ง ในวันนั้นพวกท่านจะขอในนามของเรา และเรา จะไม่ว่าแก่ท่านว่าเราจะอ้อนวอนพระบิดาเพื่อท่าน ด้วยว่าพระบิดาเองทรงรักท่าน เพราะท่านได้รักเรา และได้เชื่อว่าเราได้มาจากพระบิดา เราได้มาจากพระบิดาและ เข้าในโลกแล้ว เราจะจากโลกไปถึงพระบิดาอีก เหล่าสาวกทูลพระองค์ว่านี่แน่บัดนี้พระองค์ ตรัสโดยแจ่มแจ้งและไม่ได้ตรัสเป็นคำอรรถ คราวนี้ข้าพเจ้าทั้งหลายรู้แน่ว่าพระองค์ทรงทราบสารพัดทั้งสิ้น และไม่ต้องการให้ผู้ใดทูลถามพระองค์ เหตุฉะนั้นข้าพเจ้าเชื่อว่าพระองค์ ได้มาจากพระเจ้า พระเยซูตรัสตอบเขาว่าเดี๋ยวนี้ท่านทั้งหลาย เชื่อหรือ ดูเถิดเวลาจะมาและเวลานั้นก็ถึงแล้ว เมื่อท่านทั้งหลายจะต้องกระจัดกระจายไปอย่างที่ของตัวสิ้นทุกคน และจะละเราไว้ผู้เดียว แต่เราหาได้อยู่ผู้เดียวไม่ เพราะพระบิดาทรงสถิตอยู่กับเรา สิ่งเหล่านั้นเราได้บอกท่านทั้งหลายเพื่อท่านจะมีความสุขโดยเราในโลกนี้ท่านทั้งหลายมีความทุกข์ยาก แต่จง ยินดีเถิดเราชนะโลกแล้ว